กับเรื่องราวขององค์พระศิวะนะครับ ด้วยการบำเพ็ญตน วันนี้ลดแลกแจกแถมนะครับ วันนี้ทั้งลดแลกแจกแถมมันแหละ ก็เหมือนกับการแจกนมนะครับ เรามาแจกนมนะฮะเงินทองของนอกกายนะครับสิ่งทุกอย่างเหมือนการแลกเปลี่ยนกัน ด้วยหน้าที่แล้ว เราก็ไปปฏิบัติงานกันนะครับ ชีวะอินัสวะกรัตรนิสมกรันติอิโสตังกายมุสุวโยในตรัสกิงอินโดโซเจวสิงรัสเปตราตลิเนสันติเบกรัสเรชาวบริคลิงชีวะปรันรันอินทราบิราตริคเรสุมเรกรันตรันติสมิรกรัสันอิชูมตวิเรตรังสันเสวเรไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ ถ้าเราได้การทำดี พูดดีทำดีทำทุกสิ่งให้อย่างที่ดี เราก็มีความสุขแล้วในปัจจุบันนะครับ